ฮาลี่ฮาโล ทักทายสวัสดีทุกคนจากเมืองคีล ประเทศเยอรมนีเช่นเคยค่ะ ทักทายทั้งคนที่เพิ่นตั้งใจเข้ามาชม แล้วก็คนที่เพิ่นหลงเข้ามาคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกของวันสงกรานต์เนาะ หรือปีใหม่ไทยบ้านเฮา ก็ขออวยพรอวยชัยให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ แล้วก็ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรเข้ามาแผ้วพานเนาะ ทำกิจการค้าขายอะไรก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาเด้อ คนที่เพิ่นหยุดงานเพิ่นก็ขับรถกลับไปเยี่ยมบ้านนะคะ ก็ขอให้ขับขี่รถอย่างปลอดภัยเนาะ ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพกันถ้วนหน้าทั้งไปและกลับเนาะค่ะ เล่นน้ำเพื่อสาวญ้อกับอ้ายบ่าวเยอรมันแหน่เด้อจ้า ส่วนสาวญ้อก็บ่ได้ออกไปไสเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เลยสิเฮ็ดกับข้าวปันอ้ายบ่าวเยอรมันกิน แนวกินที่สิเฮ็ดปันอ้ายบ่าวเยอรมันกินมื้อนี้ก็คือแกงกระดูกหมูใส่ผักกาดหินนะคะ ขอฮ้องว่าผักกาดหินก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าคือเวลากินเข้าไปแล้วมันคล้ายๆผักกาดหินเลยนะ แบบขึ้นจมูกคือกันเลย ผักฝรั่งเอามาใส่ปลาแดกอะ โอ้ แซ่บคือกันได้ล่ะ แต่อยู่นี้ส่วนมากเขาจะเอามาเฮ็ดเป็นสลัดนะคะ แต่สาวญ้อบ่มักกินแบบสลัดเนาะ ก็เลยค้นพบวิธีใหม่คือเอามาแกงกินกับอาหารบ้านเรา ขั้นตอนและวิธีการปรุงก็ง่ายๆ สไตล์สาวญ้อคือเก่าเนาะค่ะ ก็สิบ่ได้อธิบายหยังมากมาย แค่อย่าลืมใส่ปลาแดกกับผงวิเศษแค่นั้นละ เบิ่งจากสาวญ้อหยิบผักลงก็คือสิว่ามันหลายเนาะ แต่ที่จริงมันบ่หลายได๋ เบิ่งแหม เวลาเฮาคนลงไปแล้วมันก็ยุบลง ไผที่อยู่เยอรมนีมักกินอาหารอีสานแบบสาวญ้อลองเอามาแกงเบิ่งเด้อค่ะ เผื่อได้กินแล้วสิติดใจคือสาวญ้อซั้นดอกหวา ผักนี้ก็หาบ่ยากนะคะ มีวางขายตามร้านซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเนาะของเยอรมนี ก็แนะแนวทางคนที่เพิ่นเพิ่งมาอยู่เยอรมนีใหม่ๆเนาะ มาบัดนี้ถึงเวลาตักเสิร์ฟอ้ายบ่าวเยอรมันแล้วค่ะ แล้วก็มีเมนูแก้เผ็ดอีกหนึ่งอย่างนะคะ นั่นก็คือไก่ย่างนั่นเอง พริกแห้งบ้านเฮาเนาะ สาวญ้อซื้อมาแต่งานไทย เผ็ดดี เผ็ดสะใจ เสียดายซื้อมาบ่หลายนะคะ เอาไว้ไปคราวหน้าเนาะ จั่งซื้อมาใหม่ เบิ่งสีหน้าคนได้กินอาหารอีสานนะ อ้ายบ่าวเยอรมันนี่ก็เป็นฝรั่งอีกหนึ่งคนนะคะ ที่ชื่นชอบอาหารอีสานบ้านเฮาแฮงๆ มื้อใดที่สาวญ้อบอกว่ามื้อนี้ฉันสิเฮ็ดอาหารอีสานปันเธอกินเด้อ โอ้ย ดีใจอย่างคัก เพิ่นสิมักเว้าคำว่า Endlich mal อีสาน essen <laughs> ในที่สุดฉันก็จะได้กินอาหารอีสานแล้ว เพิ่นว่า คาแต่เว้าจนลืมฮ้องมากินข้าวนำกัน มาเด้อ มากินข้าวนำกันจ้า
Sehr lecker.
แซ่บอย่างเดียว
Das ist richtig แซ่บ. Schön kross und knackig.
ผักอันนี้แซ่บๆ เด้อ ลองเบิ่งเด้อ ไผบ่เคยกิน เอามาแกงใส่แซ่บๆ
Sehr แซ่บ
<laughs> เขยสกลเลี้ยงง่ายอยู่ <laughs> มันฮ้อน
<laughs>
คุยยากเลย มันฮ้อน เผ็ดพร้อม บักพริกแห้งเนาะค่ะ
Ja, เผ็ด ist es auch.
เป่าเด้อ
Besser Bau, ja.
<laughs> Knochen.
Nee, noch nicht.
Ja, keine.
Ich hab gleich erwischt.
อืม
<laughs> Gut. Dann.